ลูกสาวตื่นแต่เช้ามาเฝ้าแม่ เปิดคลิปอันน่ะหมากับแมวหยอกกันเพิ่นเบิ่งจริงจังว่าซั่น อันนี้นี่ลูกสาวคนแรก น้องแมวเหมียว นางแก่แล้วเนี่ย น้องแก่แล้วเนี่ย ชอบชอบดูมาก สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีจะโขทุกคนเด้อ ผ่านไปผ่านมา อย่าลืม follow แล้วก็กดไลค์ คอมเมนต์ให้นาเดียด้วยแน่ ขอบใจทุกท่านแล้วก็ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านนะคะ ที่แวะมาดูคลิปให้ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วย เดี๋ยวนาเดียจะตามไปยามที่บ้านเด้อ ขอบคุณแล้วก็ขอบใจ Thank you so much very much.